ครับพบกันกับผมกอล์ฟ ทัศนัยกับสถานีผีบอกครับช่วงที่เราจะมาล้วงลึกความสยองสืบเสาะความลี้ลับกับเรื่องที่เกี่ยวกับข่าวหรือคดีที่ผีมาบอกรวมทั้งสถานที่เฮี้ยนที่มีคนกล่าวถึงมาฟังจากปากคนที่ลงพื้นที่จริงครับทั้งนักข่าวช่างภาพแล้วก็บุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ครับสัปดาห์นี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนอยากจะฟังเธอเล่าอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าผมมีโอกาสได้เชิญเธอมาเล่าแล้วเรื่องพีคมากโหดมากเห็นชัดๆด้วยตาเนื้อมาให้เห็นมาเป็นกลิ่นด้วยแล้วก็มาแบบไม่ได้มาแบบสวยหรูนะคุณผู้ชมนะฮะสัปดาห์นี้ก็เลยต้องเชิญมาอีกครั้งหนึ่งกับคุณโดนัท ณัฐมลผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหมที่เชิญมานั้นโหดมากและพีคมาก
ค่ะ
อยากเชิญมาใหม่ด้วยความที่น้องโดนัทเนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นบ่อยแต่ค่อนข้างใจแข็งเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
เราทำข่าวบันเทิงเราต้องลงกองถ่ายเยอะทราบมาว่าเรื่องราวของกองถ่ายมันก็พีคไม่แพ้กับเรื่องอื่นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็พีก พีกเหมือนกันเห็นเหมือนกัน
เหรอ อ่ะเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นการไปทำข่าวในกองถ่ายนะคะเป็นตอนกลางคืน
อืม
เพราะว่าจะบอกเลยว่าเรื่องมันปูมาให้เจอแน่ ๆ เพราะมันเป็นกองหนังผี
โอ
เป็นก้องหนังผี
อ่า
อันดับ หนึ่ง ก็คือสถานที่เป็นโรงสีร้าง
โรงสีร้าง
ตอนกลางคืน
เออ
เราต้องไปถึง เขาจะให้อนุญาตให้เข้าไปได้เนี่ยประมาณ สามทุ่ม มั้ง สองทุ่มสามทุ่มใช่
ไปซะดึกเลยเนาะ อืม
ก็อยู่ใน ในเขตกรุงเทพนี่แหละค่ะแต่เป็นโรงสีร้างเนาะ
ครับ
ก็ไปสักพักเราไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าด้วยความที่ก็ อะ ถ้าเจอก็เจอ ไม่เจอก็จะดีดีมากเลยแหละ
ครับ
ถ้าไม่เห็นอะไร ก็ไป ไปถึงตรงนั้นมันประมาณทุ่ม ทุ่มกว่า ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก๊อฟก็ไป
อืม
สักพักหนึ่งตั้งแต่ลงรถไปแล้วเราก็ว่า เออ มันก็แปลกดีเนาะ
ครับ
ไกล ไกลด้วยแทบจะนอกเมืองชานเมืองแล้ว
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นโรงสีร้าง เราแปลกใจตรงที่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ ตี่จู้เอี๊ยะเปล่าคะ
อืม
มีหลายจุดมากเลยในโรงสีนั้น
แบบรูปปั้นของขลังของคนจีนที่เขานับถือกัน
ใช่ ใช่ค่ะ คือข้างหน้าเนี่ยจะเป็นศาลตายาย
อืม
ก่อน หนึ่ง อัน
อืม
อยู่ฝั่งซ้ายนึกภาพโรงสีนะคะ
ครับ
ใหญ่ ใหญ่มาก ๆ มองเข้าไปปุ๊บฝั่งเนี้ย ฝั่งซ้าย ถ้าเราหันหน้าเข้าโรงสีฝั่งซ้ายจะเป็นศาลตายายฝั่งขวาเนี่ยมันจะเป็นโต๊ะม้าหินอ่อน
อืม
แต่โต๊ะม้าหินอ่อนเนี่ยจะตั้งแบบของกินเต็มเลย
ครับ
แต่ว่าก็เป็นกระทง กระทง กระทง แต่เต็มโต๊ะเลยนะคะ ปกติเราจะเห็นเขาตั้งแค่ของคาวของหวาน อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ของกินนี่หมายถึงเซ่นไหว้
ใช่ แต่ตั้งที่โต๊ะม้าหินอ่อนอีกฝั่งหนึ่ง
อืม อืม
แต่ว่าศาลตายายอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็เดินเข้าไป
ครับ
เออ ก็เจออย่างงี้ แต่ว่าก็แปลกใจสงสัยอีกแล้ว
อืม
สงสัย เก่งมาก
อืม
ทำไมมีหลายกระทงจังเลยปกติถ้าเซ่นไหว้ก็จะมีกระทงแค่แบบไม่กี่อัน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย ก็มีหลายกระทงมาก ๆ คือเต็มโต๊ะม้าหินอ่อนสี่เหลี่ยมอะค่ะ
อืม
คือเต็มนั่นเลย ก็ เออ ก็น่าจะแบบไหว้ปกติไม่ได้อะไร
อืม
ทีเนี้ยพอเดินเข้าไปปึ้ง ก็เป็นตี่จู้เอี๊ยะ แต่ว่าตั้งอยู่ไม่ได้ตั้งที่พื้นนะคะ
ครับ
ก็ ก็ไม่แน่ใจว่าตี่จูเอี๊ยะหรืออะไรแต่ตั้งข้างบน ก็เจออะหนึ่งอัน
อืม
ก็คงจะหมดแล้วล่ะ เพราะว่าก็น่าจะมีแค่นี้
ครับ
สักพักพอเดินเข้าไปอีก คือกองถ่ายมันอยู่ลึกเข้าไปอีกนะคะ ไม่ได้อยู่แค่แบบในบริเวณข้างหน้าร้านที่เป็นโรงสี
อืม
เราต้องเดินเข้าไป พอเดินเข้าไปอีกยังไม่ถึงร้อยเมตรเลยค่ะ เจออีก อยู่ซ้ายมือ
อืม
อยู่ตรงเครื่อง เครื่องจักร
อืม
อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ
เครื่องสีข้าว
ใช่ค่ะ แต่ว่าเครื่องใหญ่มากเลย
เออ ๆ
ใช่ แล้วก็อยู่ตรงซ้ายมือ ก็เจอ ทีเนี้ยพอเดินไปอีก กว่าจะเดินเข้าไปถึงกองถ่ายอะ ประมาณแปดร้อยเมตรได้
อื
พอเดินเข้าไปพอใกล้ๆจะถึงเจออีก
ม
อยู่ขวามือ
อืม
ก็เลยงงว่าทำไมมีตี่จูเอี๊ยะ มีของรักษาคุ้มครองเยอะจัง
วางสลับสลับกันไป เออ
ใช่ค่ะ แต่เราไหว้ทุกอันเลย
อืม
ไม่ได้ ไม่ได้คิดอะไร แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บ
อืม
เหมือนคนที่เป็นเจ้าของโรงสี หรือคนที่เป็นทีมงานประสานจริงๆอ่ะเหมือนเขาก็มาอำนวยความสะดวกให้กับทีมกองถ่ายอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็ถามเขาว่า เออ เนี่ย มีตี่จูเอี๊ยะเยอะดีนะคะ มีศาลเจ้าเยอะดีเลยหนูไหว้ทุกอันเลย
อืม
แล้วก็เหมือนแบบเราก็พูดไป คือเราไม่ได้พูดตรงๆ เราก็บอกว่า หนูจะสามารถขอพรกับตรงไหนแล้วเป็นเรื่องไหนไหมคะ นั่นนู่นนี่
อา
หรือขอ ที่ละเรื่องอะไรอย่างงี้ไหม หนูก็ว่างี้
ครับ
เขาบอก ไม่นะ มีแค่อันเดียว แล้วก็มีศาลตายายหน้า
อืม
หน้าบ้าน หน้า หน้าโรงสี
อืม
หนูก็บอก อ๋อ เหรอคะ
อืม
อืม ๆ หนูก็บอก เออ น่าจะเป็นคนมาเซตแหละค่ะ เราก็ไม่ได้แบบปูไปทางเรื่องนั้น
แต่ที่เราเห็นคือมี
ใช่
หลายอัน
มีหลายอัน
ครับ
ซึ่งพี่ช่างภาพที่เดินเข้าไปมันจะมีช่างภาพวิดีโอ ช่างภาพนิ่ง แล้วก็
อืม
พี่ที่เป็นผู้ช่วยเนาะ ก็คือพี่สามคน
อืม
แล้วเราก็เป็นผู้หญิง เราก็เดินนำไป เราก็ยังหันมาบอกอยู่เลย เขาก็ยังเห็นอยู่เลยว่าเรายกมือไหว้
อืม
ใช่ แต่พวกเขาก็ไม่ได้พูดอะไร
ครับ
หรือเขาเห็นกับเราหรือเปล่า เราก็อันนี้ก็คือหา
อืม
หาคำตอบไม่ได้ ก็คืออ่ะจบแค่นั้น ไม่ใช่ทั้งของพ็อปและไม่ใช่ทั้งของโรงสีเอง
มาจากไหนไม่รู้
มาจากไหนไม่รู้ แต่เนี่ยก็เข้าไปในกอง ระยะเวลาก็ดำเนินไป สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม
ครับ
จนออกมาเข้าห้องน้ำโรงสีร้างเนาะ
อืม
ห้องน้ำมันใช้ไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
กลายเป็นรถห้องน้ำ แต่ทีเนี้ยเดินอ่ะ มันต้องเดินออกมาจากแปดร้อยเมตรนั้นก่อนนะคะเดินออกมาจากหน้า
อืม
มาถึงหน้าโรงสี แล้วเลี้ยวเข้าไปอีก
ครับ
เลี้ยว เลี้ยวซ้ายออกไป ก็คือไอ้ตรงโต๊ะเซ่นไหว้อะ ต้องเดินผ่านนั้นไปก่อน
อืม
พอเดินผ่านไปเสร็จปุ๊บ โอ้โห มืดมาก มืดมาก เราต้องเปิดไฟฉายแล้วเดินเข้าไป
อืม
เดินไปตรงนั้นประมาณร้อยเมตรมั้ง ร้อยเมตรหรือสองร้อยเมตรถึงจะเจอห้องน้ำ
ครับ
พอเจอห้องน้ำเสร็จ โอ้โห มองไปอ่ะ หลังรถห้องน้ำมันจะเป็นป่าที่แบบกว้างมากเลยค่ะพี่ก๊อฟ เป็นป่าทึบๆๆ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 
อื ม
มีแค่รถห้องน้ำที่จอดอยู่แบบโดดเดี่ยวเดียวดายมากอยู่หนึ่ง
ครับ
อยู่คันเดียวตรงนั้น
อืม
ก็เข้าห้องน้ำปกติไม่คิดอะไร แต่ว่าสี่ห้าทุ่มละ ห้าทุ่มได้มั้ง
มันก็น่ากลัวนะ
โดว่า ใช่น่ากลัวมากพอเดินไปปุ๊บ
เออ อืม
เข้าห้องน้ำปกติ ทีนี้พอลงมา ลงบันไดรถห้องน้ำนะคะ มันก็แคบอยู่แหละ
ครับ
โดงูอ่ะจะฉกโดอยู่แล้ว โดอ่ะก็โดคิดว่ามันเป็นท่อ เขาเรียกว่าอะไร ยางรถอะค่ะสีดำๆขดอยู่เพราะมันมืด
ครับ อืม
มืดจริงๆ แค่ไฟฉายเรามันก็ยังแบบไม่ขนาดนั้น
อืม
เพราะเราส่องไปข้างหน้า
อืม
เราไม่ได้ส่องลงพื้น
ที่พื้นอืม
เราส่องไปอย่างนี้ ก็คืองู แบบจะฉกเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
มาจากไหนอะ
โดสันนิษฐานว่ามาจากป่านั่นแหละ
อ๋ออยู่ข้างหลังอืม
ใช่ โดคิดว่านั่น อันเนี้ยก็น่าจะเป็นเรื่องปกติ แต่ทีเนี้ยพองูไปปุ๊บเราก็ส่องแหละ ก็คือเห็นเป็น combo set เลยค่ะพี่ก๊อฟ ข้างหลังนั้นน่ะ
มา
ป่านั้นที่โดบอกตอนแรกอะ
เออ
คือแบบหลายคนมาก
ขยายความคำว่า combo set หน่อย โดนัทกำลังจะบอกว่าผีมาเป็นโขยงเหรอ
ใช่ค่ะ คือเห็นเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ แบบหลายคน หลายคน หลายคนมาก
มาเป็นยังไงอ่ะ
คือเป็นคนปกติ ไม่ได้เห็นว่าเป็น เอ่อ แบบเละหรือแบบที่ไม่โอเคอะ
เออ
เห็นเป็นคนปกติเลย อ๋อ โอเค นี่คือน่าจะเจอแล้วล่ะ แต่
เดี๋ยวนะหนูบอกว่าโอเคน่าจะเจอหนูไม่ไม่ตกใจมั้งเหรอ
ใช่ ตกใจงูค่ะพี่ก๊อฟ
มากกว่าผีเหรอ
มากกว่าผี จริงอันนี้คือเรื่องจริง
อ๋อ
เพราะ เพราะว่ามารู้ทีหลัง เจ้าของโรง
อืม
เจ้าของโรงสีหรือคนที่มาประสานงานเขายังไม่กลับ
อืม อืม
ก็มารู้ทีหลังว่า อ๋อ อีตรงนั้นน่ะ ที่เราเห็นมันคือป่าช้าจ้า
โอ
แต่เขามี เอ่อ ลวดเห้ล็ก ลวดเหล็กสมัยก่อนที่ยังไม่ใช่รั้วนะคะ
อืม
ลวดเหล็กถ้าใครเรียนรอดอจะนึกออกเวลาเราลอดใต้ลวดหนามอ่ะ
โดนลวดหนามอืม
มันจะเป็นอย่างนั้นแหละ กั้นไว้แค่นั้น แล้วฝั่งข้างในก็คือเป็นป่าช้า ซึ่งมันไม่ได้ทึบไง เรามองเห็น
แต่รถห้องน้ำก็ไปจอดอยู่ริมป่าช้า
ใช่ จอดอยู่ตรงนั้น
อืม
รถห้องน้ำจอดอย่างนี้ ป่าช้า รถห้องน้ำจอดอย่างนี้ ป่าช้าอยู่อย่างนี้
เออ
เออ เหมือนเป็นรูปทรงตัวทีอ่ะ ซึ่งเราเดินลงมาอย่างนี้ เราก็มองเห็นตรงนี้อยู่แล้ว
เราเห็นเป็นยังไงเขาทำอะไรเข้ามาปรากฏยังไงบ้างครับ
ค่ะ อย่างที่บอกเนาะว่ามันมืดมาก แล้วไฟที่มีคือไฟจากรถห้องน้ำ
อืม
ก็ไม่ได้สว่างขนาดนั้น
อืม
ก็เป็นไฟแฟลชจากมือถือของเรานี่แหละค่ะ
อืม
หลังจากที่งูไปเราก็ส่องไป ส่องไป ส่องมา ส่องไปฝั่งนั้นที่เราเห็น
ครับ
หลังลวดหนามอ่ะ
อืม
ก็จะเหมือนเห็นเป็นคนอ่ะ มีทั้งผู้หญิง
อืม
ทั้งผู้ชาย
อืม
เด็ก
อืม
ผู้ใหญ่ คนแก่ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ที่เห็นด้วยตาเราเลยนะคะ เห็นหมดเลย บางคนนั่ง
อืม
บางคนยืน
หมายถึงเขาก็เขาก็อยู่ในโลกของเขาคือดำเนินของเขาไปตามปกติในชีวิตของเขาอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ค่ะ อืม โดคิดว่า
เหรอเท่าที่นับด้วยสายตามันประมาณเยอะขนาดไหน
โอ้ พี่ก๊อฟโดว่าแบบเยอะมากๆอ่ะ เกิน เกินห้าสิบแน่ๆ
เป็นร้อย
แน่นๆแน่นๆแน่นๆ คือแบบลานอะเนาะ
เขาแต่งตัวยังไง
ปกติเลยค่ะ บางคนก็แต่งใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงสแล็ก
อืม อืม
บางคนก็ขาวทั้งหมด
อืม
บางคนก็ขาสั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาไม่สามารถที่จะข้ามรั้วมาหาเราได้
ใช่
อืมอืมมันเหมือนเป็นโลกคู่ขนานกันเหมือนกันเนาะ
เออ หนูว่า หนูว่าน่าจะใช่เรื่องโลกคู่ขนานเนี่ย
เออ
ตอนแรกเราไม่รู้เนาะว่าเป็นป่าช้าจีนอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่า
อืม
คนอะไรจำนวนมากขนาดนั้น แล้วจะมาอยู่ในที่ตรงนั้นตอนระยะเวลาแบบจะเที่ยงคืนแล้ว
เวลานั้นอืม
แล้วก็จะมารวมตัวอะไรกัน จะเป็นงานก็ไม่ใช่ เป็นงานมันก็ต้องมีไฟมีนั่นนู่นนี่สิ
อืม
เป็นงานสังสรรค์เหรอ
ครับ
ก็ไม่มี ไม่ได้มีเสียงเพลง ไม่ได้มีอะไร
อืม
ใช่ อันนี้คือสิ่งที่เราเห็น แล้วก็สิ่งที่จับได้อย่างหนึ่งก็คือ ด้วยความที่เป็นสุสานจีนเนาะ แบบที่แบบไปเห็นน่ะ ข้างหลังมันก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ที่เป็นป้ายหลุมศพของ
ป้ายหลุมศพ
อ่า ใช่ แต่โดไม่ได้เห็นเยอะขนาดนั้นนะ
เรียง ๆกันอยู่
เห็นแค่อันเดียว
อา
อันที่แบบอยู่ใกล้ๆที่สุด
อืม
ใกล้ตาที่สุด
อืม
ก็ ก็เห็นอันนั้น ก็เลยรู้ว่า อ๋อ สุสานจีนมั้ง พอไปถามคนที่อยู่แถวนั้นก็
อืม
คนที่ดูแลโรงสีก็ เออ ใช่ สุสานจีนค่ะ
อืม ถ้าไปตอนกลางวันคงจะเห็นแบบ โอ้โฮ
ใช่
เยอะมากอะนะ โอ้ย พีกซ้อนพีก แต่ยังคงทำงานต่อ อันนี้เป็น combo set ว่าพีกแล้ว
ใช่ค่ะ
เรื่องต่อไปเห็นว่าพีกกว่านี้ เพราะว่าทำให้ตัวโดนัทอะทำงานต่อไม่ได้
ใช่ค่ะ
เป็นที่กองถ่ายเหมือนกัน
เป็นกองถ่ายเหมือนกันค่ะ
ยังไงครับ?
อันนี้คือตอนที่ยัง อะ เป็นนักข่าวบันเทิงนี่แหละ แต่ว่าตอนนั้นเราไปทำประสานงานเนาะ
อือ ๆ ๆ
ก็คือทำประสานงานอยู่ที่กองถ่ายภาพยนตร์
ครับ
เรื่องหนึ่ง ไปถ่ายกันที่จังหวัดจันทบุรีค่ะยกกองถ่ายไปถ่ายที่นั่น
อืม ครับ
คือตอนแรกอะซีนเนี้ยจะเป็นซีนที่ถ่ายริม ริมหาด
อืม
ริมทะเล แต่ว่าต้องเป็นแสงที่โพล้เพล้ถึงจะได้พระอาทิตย์
อืม อื
ได้ท้องฟ้าที่สวย
ม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบส ส้ม ๆ นิดหนึ่งอา
ใช่เราก็ไม่ได้คิดอะไรก็ถ่ายไป เพราะว่าเราไม่ได้ไปยุ่ง เราเป็นแค่แบบ เออ ประสานงานหรือทำเล็กๆ
อือ ๆ
อะไรงี้ ไม่ได้เกี่ยวกับเขา ก็ อะ ให้เขาไป แล้ว แล้วระหว่างที่เขาถ่ายกันน่ะ เราก็อยู่ข้างนอกก็พักผ่อนอยู่ข้างนอก
ครับ
แถวข้างนอกไม่ได้อยู่ในเซต อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่งเล่นนั่งไปนั่งมาปุ๊บนั่งพักอะค่ะ
อืม
ความคนนั่งพักอะเนาะ สักพักนึงก็มองไปเห็นเรือ ซึ่งเรือคือใหญ่มาก เรือสวยมากอันเนี้ย
ครับ
ที่แบบ เออ ก็จะมีคนไปถ่ายรูปไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เรือเป็นลักษณะแบบไหน?
เป็นเรือไม้อะค่ะ เรือไม้ใหญ่ๆเลยอะ เหมือน เหมือนแบบเรือของทางใต้อะ ที่เขาแบบสวยๆเอาไว้ถ่ายรูปอะไรเงี้ย
เหมือนเรือกอและ เงี้ยเหรอ?
ใช่ไหม หนูว่าน่าจะใช่นะ แบบลำใหญ่ๆอะ ใหญ่มากสวยมาก
อืม ครับ
แต่ว่าเขาไม่ได้เอาลงทะเลนะคะ
อืม
เป็นให้คนไปถ่ายรูปอยู่บนฝั่ง
อ๋อ อยู่บนฝั่งอา
อยู่ริมทะเลอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ว่าอยู่อีกฟากนึงนะ เราอยู่ฟากกองถ่ายตรงนี้ แต่เรือตรงนู้นเลย
อืม
ก็แบบ อ่ะ สวยดีนะ เราเดินไปไหม
อือๆ
ก็แบบเดินเล่นไป สักพักเดินใกล้จะถึงแล้ว เห็นคุณยายคนนึงอ่ะนั่งอยู่นั่งอยู่ที่เรือ
อืม
ไม่ได้นั่งอยู่บนเรือนะคะ นั่งอยู่ข้างๆเรือตรงข้างล่างตรงทราย
ครับ
เขาก็นั่งอยู่ของเขาไป ดูก็ เออ มีคุณยายด้วย เขาน่าจะมาถ่ายรูปหรือว่าเป็น
อืมๆลักลักษณะของคุณยายเป็นยังไง?
ใครแถวนั้นชาวบ้านแถวนั้น คุณยายอะแต่งตัวปกติ ผ้าถุงแล้วก็เสื้อ เสื้อเขาไม่ได้ใส่เสื้อคอกระเช้าหรือว่าเสื้อแก่ๆนะคะ
อือ ๆ ๆ
ใส่เป็นเสื้อปกติอะ เสื้อคอปก แล้วก็รองเท้าแตะสีดำใช่เป็นคุณยายปกติทั่วไปเลย
อืม จะดูเป็นคุณยายปกติทั่วไป อืม
แต่ว่าผม ผมสีขาวละ
ครับ
ผมมีผมหงอกอะไรเงี้ย โดก็เดินไป แต่เราไม่ได้มองไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วไงแต่พอใกล้จะถึงเราเห็นคุณยาย
อือๆ
ทีนี้อะก็เลยเดินไปเดินไปจนถึงอย่างที่บอกว่ามันไกลอยู่นะ จากฝั่งเนี้ยไปฝั่งนั้นน่ะ
ครับ
ไกล โดก็เดินไปเดินไปเดินไปสักพัก พอไปถึงเรือจริงๆอะ ไม่มี
อ้าว
ไม่มีคุณยายแล้ว
เออ
ก็แบบ อะ ไม่ได้คิดอะไร เขาน่าจะไปไหนแล้วใช่
เดินไปแล้วอา
ก็ อะ ไปอยู่แถวเรือแถวนั้น เราก็ถ่ายรูปไป
อืม
กับพระอาทิตย์ อะไรอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บพอเราเดินกลับมา เราก็ยังแบบสงสัยอะ ก็โดก็แงะกลับไปดู แงะ ๆ ๆ ๆ กลับไปดู อะไรเงี้ย
อืม
ก็เห็นยาย
อยู่ที่เดิม
ใช่ค่ะ
แต่เมื่อกี้คือ
ไม่มี เอ่อ
ไม่มี
แต่ว่าอันเนี้ยก็ยังคิดว่า หรือเขาเดินกลับมาแล้วมานั่งหรือเปล่า
อา
ใช่ เราก็คิด
ยังคิดว่าเป็นคนทั่วไปอยู่
ยังคิดว่าเป็นคนทั่วไปอยู่
อืม
ใช่ พอเราเดิน ๆ ๆ กลับมา พอได้ครึ่งทางอีก เราก็แหงะกลับไปดูอีก ก็เหมือนไม่มี
อ้าว
ไม่มีอีก อะไรเงี้ย
อืม
แต่พอเดินไปไกล ๆ แล้วอะ แบบไกลเลยอะ พอหันมา อ้าว ก็มี อะไรเงี้ย
เขาได้มองเราไหม?
ไม่ได้มองนะคะ
อืม
ใช่ อันนี้คือ ส อันนี้คือสิ่งที่เห็น ณ ตอนนั้นก็หาคำตอบไม่ได้ว่า อาจจะเป็นชาวบ้านแถวนั้น หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่รู้
อืม แม่ย่านางเรือหรือเปล่า?
ไม่ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันใช่
ไม่รู้เพราะตามความเชื่อชาวทะเลจะมีแม่นางปกปักรักษาเรืออยู่ ก็ไม่ทราบว่าคุณยายเป็น
ค่ะ หรือเปล่าอันนี้
อะไร
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็คือสิ่งที่เจอ
อืม
แล้วหลังจากนั้นอย่างที่บอกว่าซีน ซีนเนี้ยมันถ่ายกันตอนวันโพล้เพล้เนาะ
ครับ
ห้าหกโมง ทุ่มหนึ่ง
อืม
หลังจากนั้นน่ะก็เป็นซีนที่ เอ่อ ไปถ่ายกันตอนกลางคืน
อืม
พอต้องใช้แบบแสงกลางคืนมาก ๆ อะไรเงี้ย พอไปถึงย้ายไปอีกโลหนึ่งอะค่ะ เป็น โลเคชัน ที่เป็น เอ่อ สถานีตำรวจร้าง
สน.ร้างอืม
ใช่ค่ะสน.ร้าง คือตรงเนี้ยเป็นระยะเวลาประมาณ ดึก ดึกแล้วนะคะ แบบดึกมาก ๆ อะดึกจริง
อืม
ๆ พอเราไปถึงจริง ๆ ปุ๊บ ก็นั่งไป นักแสดงก็เตรียมถ่ายทำไป
ครับ
เราก็ไม่ได้คิดอะไรเหมือนเดิม เหมือนตอนที่เราเจอคุณยาย
อืม
เราก็นั่งอยู่ข้างนอก ผู้กำกับก็สั่ง อะ แอกชัน ถ่ายไป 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 สักพักนึงอะ โดอะต้องเดินเข้าไปดูนักแสดงมันก็จะอยู่ตรงบันได
อืม
อะไรเงี้ย พอเดินเข้าไปอะเริ่มได้กลิ่นแล้ว ได้กลิ่นคาวอะไรสักอย่างแบบก็ อะ โอเค เป็นกลิ่นเตะจมูกขึ้นมา อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ไม่ได้คิดอะไร อะ พอดูนักแสดงเสร็จก็ถ่ายต่อ แต่เราอะมานั่งข้างนอกแล้ว เดินมานั่งข้างนอก แต่ตาเราอะมันจะเป็นสายตาที่มอง สามารถมองเห็นโรงพักได้นะคะ
ครับ
แบบมองเห็นได้ไกลๆ อะไรเงี้ยค่ะ มันไม่ได้ไกลมากแค่
อืม
ห้าสิบ เมตรเอง เราก็มองไป เห็นเหมือน อันเนี้ยคือพีคเลย เห็นเหมือนเป็นตำรวจคนนึง อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่งตัวแบบครึ่งท่อน เป็นเสื้อยืดสีขาวที่เป็นเสื้อของตำรวจ
อืม ครับ
แล้วก็เป็นกางเกงที่เป็นกางเกงสแล็กที่เขา เขาน่าจะเรียกว่าแต่งตัวครึ่งท่อนหรือเปล่า
สีกากีของตำรวจ
ใช่ค่ะ
อา
แต่ว่าไม่ได้เป็นเสื้อเต็มยศ อะไรเงี้ย
อืม
ก็คือผูกคอตาย ในห้อง ห้องขัง ซึ่งเรามองเข้าไปมันเห็นเลย มันเรามองเข้าไปโรงพักสมัยก่อนอะ ถ้านึกภาพอะ
อา
เป็นโรงพักไม้นะคะ
ครับ
โรงพักไม้ คือเรามองแค่เรามองเข้าไปอย่างเงี้ย มันก็เห็นห้องกงอยู่แล้ว
มันจะเห็นถึงข้างใน
ใช่
เออ เห็นสภาพยังไง?
เห็นสภาพเหมือนเป็นคนที่แบบผูก ผูกคอตายไปเลย
แบบ ขอโทษนะ แบบลิ้นจุกปาก งี้เหรอ?
ใช่ค่ะ ก็คือเจอแบบนั้น อันเนี้ยพอเจอปุ๊บก็แบบก็ช็อกอยู่ เพราะว่าไม่รู้ว่ามาเจออะไรเนี่ย ช็อกเลย
แต่ตอนหนูเดินเข้าไปตอนแรกหนูไม่เห็น
ไม่เห็น
อืม
เหมือนได้กลิ่นก่อนตรง ตรงบันไดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ๆ
ใช่ ซึ่งโดก็ออกมาแล้วก็เหมือนแบบจะอ้วก เพราะมันเหมือนกลิ่นมันตีกันไปหมดเลยกลิ่น
อือ ๆ ๆ
พูดง่ายๆก็คือเหมือนกลิ่นคาวเลือด
อืม
กลิ่นคาวเลือดอะ แต่โดก็ไม่รู้มันคาวเลือดหรือคาวอะไร ได้กลิ่นคาวเลือด ได้กลิ่นเน่าอะไรเงี้ย
อือๆๆ
กลิ่นน้ำเหลือง กลิ่นคาวอะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้กลิ่นนั้นออกมา
อืม
แล้วก็ออกมานั่งอยู่ข้างนอกจนมีคนมาถามว่า
ครับ
อ้าว เป็นอะไรอะไรเงี้ย โดก็บอก อ๋อ อาจจะเป็นภูมิแพ้ค่ะ ไม่ได้บอกเขาว่าเจอ
อืมๆ
โดไม่ได้บอกใครเลยว่าโดเจออะไรแบบนี้ จนกระทั่งคนที่เป็นโปรดิวเซอร์เดินมา
อืม
คนที่เป็นผู้จัดเดินมา เพราะเขาก็เป็นสายปฏิบัติธรรมเหมือนกัน
ครับ
เขาก็เลยบอกว่า เห็นอะไรหรออะไรเงี้ย เขาแล้วเขาก็มาพูดอ๋อ
อืม
เห็นใช่ไหม โดก็ เออ ใช่ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้อยากบอก กลัวคนอื่นจะกลัว เขาก็บอก
ครับ
อ๋อ เขาก็เห็นเหมือนกัน เขาก็ว่างี้ เขาบอกไม่เป็นอะไรนะ แต่เขาไม่ได้บอกโดนะว่าโรงพักนั้นมันแบบ
มีอะไร
ร้างหรือว่ามีอะไร
เออ
อ่ะ ทีนี้มันจะมาไคลแม็กซ์ตรงนี้ก็คือ มีคุณยายคนนึงแถวนั้นนะ ชาวบ้านนะเนาะ ต่างจังหวัดตามชนบท มีกองถ่ายไปก็จะแบบ โอ๊ย มาดูดาราหน่อย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มา
อืม
เสร็จปุ๊บ ก็มียายคนนึงเดินมา เดินอยู่ข้าง เนี่ยโดก็นั่งอยู่อย่างงี้ ก็มีคุณยายคนนึงเดินมา เดินมา ก็มันยืนอยู่ข้างโดโด โห เขาก็บอก โอ้โห กล้ามาถ่ายกันเนาะ อะไรอย่างเงี้ย โดก็บอกยังไงนะคุณยาย
อืม
เล่าให้ฟังหน่อย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบแกล้งๆถามเลยเขาบอกว่า
ครับ
มันไม่ได้ใช้นานมากแล้ว โรงพักนี้
อืม
นานมากเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ ปี เขาว่างี้ โดก็บอก อ่ะ แล้วมันมีอะไรอ่ะ เขาบอก อ๋อ มันมีแบบตำรวจอะผูกคอตายที่นี่
โอ้
อืม แล้วก็กลายเป็นโรงพักร้างไปเลย อันเนี้ยก็คือทำให้โดทำงานไม่ได้เลย
อ้อ
เพราะว่าแบบเจอแล้วแบบ อ๋อ มันได้กลิ่นที่แบบแรงมากๆอ่ะ
อืม
กลิ่นคาวอะค่ะ นึก นึก นึกออกไหมคะ แบบกลิ่น
มันจะคาวจนแบบปวดหัวแบบ
ใช่ อันเนี้ยคือทำงาน
ไม่ไหวอะ อืม
ไม่ได้เลย แล้วก็แบบต้องอยู่สถานที่ตรงนั้นอะ ยาว ยาวไปจนถึงทั้งคืนนะคะ เรียกว่าต้องอยู่ตรงนั้นทั้งคืน
อืม
เพราะมันหลายซีนมากๆ ต้องอยู่
แล้วทั้งคืนเรายังเห็นภาพนั้นอยู่ไหม?
โดก็เห็น เห็นบ้าง ไม่เห็นบ้าง แต่ว่าไอ้ที่แรงสุดๆจะเป็นกลิ่น กลิ่นเลือดอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ แล้วโดก็ไม่เดินเข้าไปตรงนั้นอีกเลย จนคุณยายคนนี้มาเฉลยว่า
ครับ
อ๋อ สิ่งที่เราเห็นน่ะ เออ ก็คือแบบมี เคยมี เคยมีนะ ตำรวจผูกคอตายอยู่ตรงนี้
นอกจากกลิ่นคาวเลือดที่เราได้กลิ่น
ค่ะ
ภาพที่เห็นเขาผูกคอในสน. เราเห็นภาพอย่างอื่นเข้ามาสื่อสารอะไรเพิ่มเติมไหม?
คือสิ่งที่เห็นน่ะ นอกจากภาพที่เขาผูกคอใน ในสน.นะคะก็เห็นเป็นเหมือนแบบ
อืม
เขาเป็นตำรวจนี่แหละค่ะ พยายามใช้ชีวิตอยู่ใน ในสน.นั้นแต่ว่าโดไม่ได้เห็นแบบเป็นภาพนานๆนะคะ
อืม
เห็นแบบ อ๋อ เป็นแว็บนึง ตรงนี้แว็บนึง ตรงนั้นแว็บนึง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นคนที่ผูกคอ
ใช่ค่ะ เป็นคนนั้นน่ะ คนเดียวกัน
อ้อ
ที่เห็น
แว็บแว็บมายังไงครับ?
แว็บเหมือน อะ อยู่ตรงนี้ ทำแบบนี้
อืม
แล้วเขาก็เดินมาตรงนี้ ทำแบบนี้ เหมือนทำอะไรสักอย่างอยู่ในสน.
อืม
นั้น จนสุดท้ายก็เห็นว่าเขาแบบผูกคออะไรเงี้ย วนเป็นภาพวนนะคะพี่ก๊อฟเจอแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้สุดท้ายก็ผูกคอ
เหมือนเขากำลังจะเล่าเรื่องหรือว่าเขาผูกคอทำไม
ใช่แต่ว่าโดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะผูกคอทำไมหรือว่าอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่แบบเขาทำแบบนี้แล้วต้องมาทำซ้ำๆหรือเปล่า
อ๋อเหมือนที่มีคนเคยพูดว่าถ้าขออภัยนะถ้าเป็นการลักษณะการตายโหงหรือฆ่าตัวตายเขาจะทำซ้ำอยู่แบบนั้นจนกว่าเขาจะหมดบุญหมดกรรมไปอย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะโดโดคิดว่าน่าจะใช่นะเพราะว่าแบบมันแบบเห็นเป็นแว็บแล้วก็แว็บหนึ่งแล้วก็อีกแว็บหนึ่ง
อืม
จนกระทั่งแบบอ่ะ
จนผูกคอ
ใช่
อื
ที่เห็นอันนี้ค่ะคืนนั้นก็คือทำงานไม่ได้เลย
ม ก็คือแวบเห็นทั้งคืน
ใช่ค่ะ
จนทำงานไม่ได้
ใช่แต่ไอ้กลิ่นเนี่ยก็คือแบบแรงมากจริง
โหที่โดนัทเล่ามาสองเรื่อง
ๆค่ะ
พีคถ้าเป็นพี่พุ่งตรงก็ทำงานไม่ได้เหมือนกัน
ใช่
ตั้งแต่มาเป็น combo set เห็นแบบโอ้มาใช้ชีวิตอยู่ข้างๆไหนจะภาพแวบๆของตำรวจแล้วไปผูกคอตาย
ค่ะ อืม
อันนี้ถือว่าโดนัทนี่คือแบบใจแข็งมากเลยนะ
ค่ะ
แต่ก็เกือบเกือบไม่ไหวเหมือนกัน
ใช่เกือบไม่ไหว
นะครับโอ้โหนี่เป็นเรื่องที่แบบพีคมากเลยนะฮะคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวหลอนๆแบบนี้ครับสามารถส่งเรื่องมาได้ที่อีเมลรายการของเรานะครับ ghost station dot thairat at gmail dot com ครับและเราจะกลับมาล้วงลึกความสยองสืบเสาะความลี้ลับกับเรื่องราวที่เกี่ยวกับข่าวหรือคดีที่ผีมาบอกแบบนี้รวมทั้งสถานที่เฮี้ยนเหมือนที่เล่าในวันนี้และมีคนกล่าวถึงก็ส่งเข้ามาบอกได้นะครับวันนี้ขอบคุณน้องโดนัทมากที่มาเล่าให้ฟังขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วจ้า เป็นยังไงบ้าง ถ้าพี่ต้องอยู่ในสถานการณ์นั้นที่มีภาพแวบไปแวบมาได้
อืม
ตั้งแต่คอมโบเสร็จกลับก่อนนะ
เนี่ยอันเนี้ยมันน่ากลัวแบบไม่อยากเล่าอ่ะมันนึกนึกออกป่าว่าพอเล่าปุ๊บแล้วมันนึกตามอ่ะพยายามแบบให้จบเร็วที่สุด
คิดว่าเขารู้ตัวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เราก็โดว่าเขารู้เพราะเราพูดถึงเขานี่
อ่ะ
รู้
อ่ะอืม
มาด้วย
อ่ะ
ไม่มาหรอก
ขนลุกเชียว
พี่ก๊อฟเป็นไรอ่ะ
ฮะ
ก๊อฟเป็นไรอ่ะ
ร้อนแหละไฟมันแรง
ร้องไห้อีกแล้วเหรอ
ไม่แค่มันอยู่ข้างหลังเฉยๆมันอืมตอนเขาเล่าไอ้นี่นิดนึง
อีกแล้ว อีกแล้ว พี่ก๊อฟมันรู้สึกยังไง
ฮะ
ร้อนจัง
มันอึดอัดอะ
เพราะว่าเห็นเห็นเคสพอเล่าถึงเรื่องตำรวจแล้วพี่ก๊อฟจมูกเริ่มแดง
อืม
โลก็เล่าไม่ออกก็แบบจะเสียงสั่นๆ
เพราะคิดถึง
แบบ เออแบบเคสนี้มันสุดๆอ่ะพี่มันเจอแบบ
พอเขาพูดถึงตำรวจอันนี้เราไม่ได้ขอเขาก่อนพูด
เออว่ะขอแต่เคสแรกนี่
ใช่
ใช่ใช่ ไหว้ขอก่อนเลย
แล้วอึดอัดมากแบบกระแทกหลังเลยก็เลยรู้สึกแบบ
ใช่
หายใจไม่ออก
อันนี้คือสิ่งที่เจอ
ใช่ว่าเหมือนพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟแปลกๆตอนเล่าถึงเรื่องเคสตำรวจ
อืม ใช่ใช่แบบ
นั่นแหละบอกว่าเรื่องนี้แบบพีคเรื่องอื่นก็
คือเหมือนเขาอะไม่ค่อยอยากจะพูด
เออพี่รู้เลย เราไม่อยากพูดเลย
ตอนเล่ารู้สึกเศร้าไหมคะ
ใช่จะร้องนะ เพราะว่ามันแบบเราเจอจริงๆแล้วอาการเราแย่มากตอนนั้นแบบโอ้ถึง
แต่ตำรวจยังไม่มีใครไป
ถึงไม่พูด
ทำพิธีให้เขาเลยนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้พี่ก๊อฟรู้สึก
ทุกวันเนี้ย
เออพี่ว่าเขายังอยู่
เออ ไม่รู้ว่าทุกวันนี้เป็นอะไรยังไง นึกถึงทีไรก็แบบ เออ
เวลาเวลาเราเล่าเรื่องอะไรแบบนี้เอฟเฟกต์ที่ตามมาคือเขาจะพยายามมาเจอเรา
จึกอะ
คืนนี้อาจจะเจออะไรอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ ไม่ ไม่มี
แต่เขาแค่เขาจะร้องไห้เขาอึดอัดแล้วเขาไม่อยากพูดอ่ะ
เออ เนี่ย เหมือนคนจุกที่คออะ เหมือนเรากั้นหายใจแล้วมันพูดไม่ออกอะไรเงี้ย เออ มันเป็น
อืม